สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Uncle T อยู่ในเกม Terraria นะครับ
ไม่ครับ
ไมครับห้อง อีเด็กจูเด็ก
รายการอังเคิลทีพามั่ว
เออตอนนี้เราก็อยู่กับ จูเล็กแล้วก็ไบนะครับ
โย
ไอจูเล็กหนวดขาวๆเนี่ย กูตากล้องนะกูตากล้อง และจำไว้ผมไม่ใช่อังเคิลทีนะอย่าเรียกอย่าเรียกไม่เอา เรียกจังเลย
เรียก uncle ถวยเลย
แม่งเรียกจังเลยลุงทีลุงที โอ้โหเรียกแหละเรียกตลอดอะ
ไม่เมื่อกี้พี่ไบร์ทตัดไม้อะไร
ฮะ
เมื่อกี้ตัดแต่ลากอะ ตัดแต่ลากอะพี่เมื่อกี้
เออ
ตัดขายัง
ไปหาทำเลดีๆอยู่ดีกว่าเพิ่งปรับแพทใหม่แม่งสวยมากอะ
พี่ ไม่พี่ต้องสร้างบ้าน
ไบอยู่ด้วย
ไปหา นู่นไกลๆอะ
ไม่สร้างบ้านให้เกิดอะพี่
มันมีคนหนึ่งในเซิร์ฟนี้มันเกรียนนะ
เออ ชื่อจูเล็ก
เออ แน่ใจ
แม่งตัวเขียวเลยใส่ชุดมาริโอ
ตื้อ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 
มีเลือดตั้ง400อ่ะ
เออโป แล้วเสกของอะนะ
ไม่ได้เสก
นั่นนั่นนั่น
โอ้ข้างหน้าเขตม่วง
เออเออเออ
ชิดเก
กลับเถอะ
เออ
กลับ
เดี๋ยวเพิ่งกลับตรงนี้แร่ดี
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยลูกตาจอมซ้ำมาแล้ว
ช่วยด้วย
ลูกตาครับ ตัวเองมาเลือก400บูดิ
ไม่บูไม่มีของเลยเนี่ย บอกว่าไม่มีของ
ก็ pickaxe ไง
อ้าว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตายทุกคนตายทุกคนตายทุกคน
หนีละหนีละ
มาถึงก็ตายเลย
โอ้ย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 
มากลับทางเดิมกลับทางนู้น
บ๊ายบาย
ว้าย
Yes
เฮ้ย โอ้ยมันดำลึกจังวะเฮ้ยได้ปลาทองมา
ไม่ทัน
วาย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 
โย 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 โย
เฮ้ยมันแร่ทองนี่หว่าข้างบนอ่ะใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แร่ใหม่แร่ใหม่
ไอ้เหี้ยผมว่ามึงเกรียนไง ชื่อแร่อะไรวะ
ทิน ดีบุกเลยอย่าง
เก็บเห็ดไปแดก
มาริโอ พี่จะมืดแล้วนะบ้านยังไม่มีอยู่
อยู่ใต้ถ้ำมันก่อนไหม
ไมครับเหรอ เดี๋ยวทางลงถ้ำแล้ว
เจ็ดไอ้เหี้ยแล้วบอกไม่มีของอีกสัตว์
เราติดทาง
มีไฟสีแดง
ดู นั่นแหละ
เฮ้ยกอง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  เฮ้ยพี่
ป้าเบาๆนี้
เฮ้ย
เนี่ยพี่ปอมตุ๋ยตูดนะมึง <laughs>
โอ้ยเนื้อคันเลย
ทำไมตัวพี่เต้มันดำ
เขียวเหี้ยดำอะไรล่ะ
เนี่ยสีเขียว
เวลาอุ้ยกองไม้กองไม้
เฮ้ยเอ้ยมืดมืดมืด
ของ โดโดโด โด
ไม่กดเข้าไปไม่ได้วะ โอ้ของหมดหายไป
มันเปิดกล่องได้ทีละคน เฮ้ยกล่องกล่องกล่อง
ไอ้กล่อง
ของผมมีแล้ว
กดไม่ได้สัตว์ เหี้ย เฮ้ยมืด ลุยถ้ำมาผ่านนี้ เราจะขึ้นกันยังไง
เดินขึ้นไม่ก็ฆ่าตัวตาย คิดสั้น
ทุเรศสัตว์
โอ้โหรถ80โคตรแรงเลย
หมดแรง
โดนที่แทบจะสุด
ซอมบี้แม่งด่ากูอะเหี้ยเหี้ย
เนี่ยสร้างบ้านตรงนี้แหละเนี่ยทางที่พีเตอร์ยืนอยู่เนี่ย
มานี่ลงมาข้างล่างก่อน
จะลงอีก
ไป
โดบ
เฮ้ยตัวอะไรอะ ตาแบบใหม่อะ
ลูกตา ตาแบบใหม่ใส่ใจวัยรุ่น
กูก็มีวะ
แต่ละคนไม่น้อยหน้าข้างล่างไม่ทำดี
ซอมบี้ชอบด่ากูเหี้ย เหี้ย
ดู
เหี้ย เดี๋ยวถือไฟให้
โอ้ย
ตอนนี้เราจะลุยถ้ำให้ไปถึงใต้ล่าให้สุดเลยดูแมปไปเหี้ย
เป็นไส้เดือนเลย
โอ้โหโอ้โหมืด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  ทำไงข้างล่างมีแต่น้ำแล้วอะ
ขุดไปดิ ลงไปขุดข้างล่างเฮ้ยแร่ใหม่กับไอรอน
ลงนะ เออเออมันลึกเกินไปแล้วเฮ้ยตายแล้วเนี่ย เฮ้ยช่วยด้ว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 ย
ปล่อยแม่ง
ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วบอกไม่มีของแล้วสัตว์
ไม่มี
เออไอ้เหี้ย
มีแค่
พี่ช่วยขุดทางให้ผมขึ้นไม่ได้ผมกำลังจะตายแล้วพี่
ที่ช่วยเหลือ
กูอยู่ข้างล่าง
อุ้ยเฮ้ยโอ้มันเป็นแซนด้วยว่ะเหมือนไมน์คราฟ
ไม่พี่ขุดตรงนี้หน่อยขุดตรงนี้หน่อยผมกำลังจะตายแล้ว ขุดไม่ได้
บ๊ายบาย
ลาก่อน
โอ้โห จมน้ำตายนึกกับ
ล่างแตก
แป๊บนึงนะเราเกิดไหนวะเนี่ย
ถึงก็ล่างแตกอ่ะ
เออ จอยตี้สีน้ำเงิน
เฮ้ย
บูปาร์ตี้
ทำไมน้ำเป็นสีนี้วะ
จอยตี้
เต้ยแม่งตัวสกปรกสัตว์ลงไปในน้ำแล้วแม่งสีเป็นสีเลย
ช่วยด้วย มารับผมไปหน่อย
แล้วกูจะตายตามปั้นไปวะ
มาหาผมมา
ขุดไปทางนี้ก่อนเต้ย
ผมบอก
โอเค
ผมกำลังไปหารอด้วย
กูไม่มีที่ขุดนะมีแต่เครื่องช่วยเหลือ
โอ้ยโอ้แสนทับหัว
เครื่องเคลื่อนที่สามมิติ
อยากจะมาเล่นก็ต้อง add เต้ยไปไม่ใช่ add ผม ต้องบอกลูกที่เปิดเซิร์ฟด่วนๆไม่เปิดห้องตายอะไรอย่างงี้
ไปขุดอันนี้ให้ดิ
ผมพาเพื่อนมาด้วย
ไม่ใช่ เออขุดได้ละ
ข้างบนมีเพื่อนมา
จะพยายามขุดฉลาดฉลาด
เอ้า เอาทำไมเนี่ย
เพื่อนแม่งเล่นน้ำนะ
พี่ขุดด้านซ้ายผมขุดด้านขวาโอเค
ตอนนี้ ไปหาแม่ง
โอ้โอ้อะไรวะอะไรวะ
ซ้ายซ้าย
ไม่เมื่อกี้มีหนอนมา
หรอ
หนอนยักษ์
เต้ยมึงลงมาดิ มากูปล่อยปั้นไป
เฮ้ยมีแมงกะพรุนตรงนั้นด้วยเห็นปะ
ข้างขาวข้างหน้า
ได้เล่นเต็มจอปะมีแมงกะพรุนด้วย
เห็นอยู่
ผมไม่เห็น
เฮ้ยข้างล่างแม่งตัวใหญ่เลยสัส โอ้สายทับ
เหมือนแฟนครับ แซนเวจ
นี่ชอบสีเขียว
ตัวก็สีเขียว
เฮียแล้วบอก
เออเดี๋ยวตายอีกรอบ
ไม่เหลืออะไรแล้ว ดูทำตัว
ฮะ เหลือนิดเดียว
เออ
อู้
เล่ดีเล่ดี
อู้อู้อู้
ไปมาช่วยแล้ว
ตากล้องตายครับ
ไปไหนกัน
ต้องวิ่งไกลเลยทีนี้
ตัดก่อนได้
ที่ผมขุดรูให้แล้วพี่เดินมาสักพัก
เซอร์ไพรส์
โอ้
อันยัง อะไร ตุ่ม พี่เจ็บผมไม่เจ็บ
จะแล้ววิ่งลงไปแล้ว
เอาไว้ขุดไงลบลบลบเดี๋ยวขุดเอง
อีข้างในข้างล่างมันหลากสีนะวะ ดูสีดิ
ตุ่ม แมงพุนแมงอุ้ยแมงพุนตดแรงว่ะ ผมนึกว่ามันเป็นมิตรซะอีก
ตอดไข่มึงอะ
โคม คว้างระเบิดข้างแมงกะพรุนคิดดูดิ ปลาทองปลาทอง
จังไร เราเป็นพวกคนแคะ
ไม่คิดจะทำกล่องคราฟอะไรกันเลยเหรอ
ก็ทำดิ
ไม่ทำแล้วระดับเนี้ย
เราคราฟเองจากมือเว้ยคราฟสดๆเป็นของโอท็อป
อุดน้ำก่อนได้ไหมอะ
เฮ้ยปลาทอง กูเห็นอยู่
รอฝนตกแต่มันก็เดินได้ปลาทอง
เกี่ยวอะ
เกี่ยวจริงๆเนี่ย พอฝนตกปลาทอง
ทำไมเนี่ย
น้องพี่จะขึ้นนะ เรานึกว่าจะอยู่ข้างล่างนะไปอีก
นี่ก็แดกบ๊วยจังเลยช่วยเพื่อนมั้งดิ
แจกเบอร์กัน เนี่ยกูนั่งซื้อเป็นถุงอะถุงละที่โฆษณาเลยเนี่ยถุงละ48 บาท ถุงละ48 บาทแม่งกินได้ทั้งปีอะคิดดู อ้าวตกชิบหายละ
มีปลาทองอยู่2อันกับดาว3อัน
ผมมีหมวกด้วย พี่ดู กล
อะไรเหี้ยหลอนสัตว์
<laughs> อย่าให้กูถอดหมวกอะปึ๊บ
กลหนวด สุปตยะ
ใส่หมวกอะดีละ
ใส่ไปอะดีอะ
ตัง
ข้างล่างนี่คือแกนอะไรวะเนี่ย
แกน X แกน Y
ยาอ่อน
เอาสีเขียวไป เอาสีฟ้าไป
ต้องทุบเว้ย
นี่มันลูกกลมๆอะไรวะเนี่ย
ลูกเกด
ซอมบี้แม่งด่ากูอีกแล้วอ่ะอ้าว
คือลูกอะไรวะโดนดีตายเลยแล้ว
ทำอะไรเนี่ย
ไอ้มันเป็นลูกบอลในตำนาน
หรือบอลตำนาน
ได้เรามาช่วยกูเอาปาระเบิดใส่แม่งไง
ผมโดนลูกบอลในตำนานฆ่าตาย
โอเค
มันโดนแบบทีเดียวแบบทูม
แบะ
damage ล้นหลาม
ตัว
อีก500 เมตร
เฮ้ยไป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 ลบลบลบ
โว้ ทำไมบอกกูนี่กูไม่หลบจริงๆ
เอามันไปแล้วอะไป
รอด้วยเอ
ตาย
เฮ้ยคุณแรกก่อน
ล เวทมีพลีท
โอ้ไอ้เหี้ยดีนะไม่เหมือน Don't Starve ไอ้เหี้ยแม่งมืดๆปั๊บตายห่าเลย
เดี๋ยวแล้วกูมีของ
เขาเรียกว่า map หลากสี
มันทับ TPA ได้ไหมเนี่ยมันใส่
ไม่ใช่ไหมครับ
ใครจะไปรู้ แต่เอ๊ะ
อุ้ยเหี้ยตกใจ นึกว่าซอมบี้ตกมาเกือบ ฆ่าแล้ว
เฮ้ยตก ไอ้ตรงนั้นมีแร่นี่หว่า
เอ๊ะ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 เคยเห็นดาวอ่ะ
ดาวอยู่ในความมืด
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าอุ้ยตกน้ำ
อุ้ยทองนี่หว่า โอ้พี่เหล็กเป็นกำนะ
ดีมากเต้ย
มีอะไรตรงนั้นด้วย
มาช่วยขุดก่อนมาช่วยกูขุดก่อน
ลงลึกๆระวังเจอนรก
อยากไปอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
พี่คิดว่าพี่จะสู้ตัวในนรกได้
ไม่ได้
ซอมบี้ข้างบนยังสู้ไม่ได้
ตรงไหนเต้ยที่มึงบอก
ฮะ
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้ตาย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 อย่าเข้ามา กูไม่มีอาวุธ
ข้างล่างทำอะไรกัน
ยกเว้นระเบิด
ข้างล่างบวกอะไรกันอ่ะ ขุดแร่เดียว
ใส่ไม่ดีไอ้สัตว์อะ
ไอ้ขุดแร่ไงแล้วเราก็จะมีของร่วมกันแล้วเราก็จะไปสู้กับพวกมันได้
จะตายแล้ว
โหพี่ตรงนี้แร่ตั้งเยอะไม่มาขุดกันเนาะ
ไม่อยากขุดเว้ยคนดี
อยากบู๊ว่างั้น
ได้ขุดทางน้ำให้มันลงมาหน่อยดิเดี๋ยวกูทับครับ
ทนไม่ไหวแล้ว
กูไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธที่ขุดอะ
ยังจะคาบของให้อย่าบ่นดิ
ผมทนไม่ไหวแล้วผมไปบู๊ด้วยคน
แต่ว่าโต๊ะครับ
มาดิ
นี่ไงโต๊ะสุภาพ
โตครับ
โต โตเป็นผู้ชายนะ
อะไร
เดี๋ยวบังพี่ผมจะไปขุดแร่
ไหนวะ ไม่หาไม่เจอวะ
รวยนะกับพี่
มันขุดไม่ได้มันไม่มีที่ขุดอ่ะมันทำไม่ได้
มันมีเอ็นวิวมันมีเอ็นวิวมันต้องทำเอ็นวิวก่อนพี่
No เมื่อไหร่กูเป็นหน่วย support
โอ้ย เดี๋ยวจมน้ำตายของผมมาพี่
เดี๋ยวกูมีระเบิดกูมีระเบิดช่วยขุดได้
มึงปาใส่ตรงพื้นร่องๆที่กูขุดไว้เออปาไปเยอะเลย
ลงไป มีเยอะใช่ไหมจัดไป
ปาเทสองลูกอ่ะ เยอะไป เนี่ยทำร่องน้ำเนี่ย ปาไปอีก
โยนมาแบ่งให้เพื่อนช่วยปลา
มีตัวเลยเซอร์ไพรส์มาเฮียผีปลา
เสือพายมาพักเกอร์
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Say what again กูหาภาพ say what again ปาระเบิดลงมาอีก
แน่ใจนะ
อีกลูก
เออ
ลูกเดียวเฮียแม่งเอามาสองลูก
เราควรจะมีบ้านอยู่กันได้นะ
อยู่ใต้ถ้ำเนี่ยเฮียสบายดิ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเซอร์ไพรส์
อย่า ปาระเบิดลงมานะ จะตายแล้วจะตายแล้วตายแล้วจะตายแล้ว
พี่เต้ใจคนจมน้ำยัง
ไปหาที่อยู่อะ
เรือผมกำลังยิก ลาก่อนไม่เฟรน เออ
ไอ้เหี้ยโดนฆ่าตายโดนปลาฆ่าตาย ตายกันหมดเลย
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทดูผมพี่ไบร์ทเย่ เรียก120แล้ว
สู้เต้ยปะล่ะ
ผมไม่สู้ผมไม่ยุ่งเลยซ้ำไป
เดี๋ยวกินบ๊วยก่อน
แดกแต่บ๊วยยังกลายเป็นซูเปอร์แมนบ๊วยแล้วเนี่ยอาราเล่
กินบ๊วยจะเป็นซุปเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนบ๊วยเค็ม กินแล้วทำปากจูอ่ะ
โอ้
เคจำดุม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 
อยู่นี่ไหม
แล้วแต่พี่
ขุดไม้เลยขุดไม้เลย อีเหี้ยเอาที่ขุดขุดไม้ เฮ้ยมีสลามสีน้ำเงินมาหา
ทำโทษ
เพื่อ
เราคนทำพื้นหลังก็เป็นหิน
เฮ้ยหมวกโคตรเท่อะดูดิ
หรือจะสู้ผมกูเท่กว่า
ไอ้เหี้ยดูผมกำลังดีๆใช่ป่ะใส่เข้าไป
ดูดิใส่หมวกแล้วหนวดหายอะ
เย็นเดียว
โกนหนวดตอนใส่หมวก
ดูกระต่ายตัวนั้น
ฟิว ทำเอ็นวิวไงอะ
เดี๋ยวผมทำให้ก็ได้
นี่ก็ปาไปทั่วเลยบ้านรกที่ผายอะเนี่ย
<laughs>
ทำชั้นสองดิ <laughs> มันจะอยู่บ้านชั้นเดียวอ่ะ
เดี๋ยวค่อยทำเอาบ้านแค่นี้ให้จบกัน
ไม่ได้ไม่พอ บ้านจะไหม้ไหมเนี่ย
กดทิ้งกับมันใส่ เอ็นวิวไหนผมเลื่อนจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
เจ้าใช่ไหมฮะเจ้าใช่ไหม ไป
ได้แล้วเอ็นวิว นี่ไงมาทำที่ขุดตรงนี้ดิ ก็ยังทำไม่ได้ดีวะ ที่ขุดมันทำไงวะ
ใครมาองค์มาแอดชื่อกูเนี่ยเรียกไปกูเล่นเกมอะไรอยู่เด็กดอก กูรู้เลยไม่ใช่คนไทยแอดมาเชื่อป่ะ
โยโย่
ไม่จะต้องเป็นฝรั่งแอดมาแล้วทักมา Hi you want to test something กูก็จะเครียดมากแล้วกูต้องเอาอะไรไป test กับมัน
บอกไปดิ no
เออมีคนเพื่อนกูด้วย ชื่อดีเจมังกี้นะ
ใช่ปะดูก่อน
มังกี้คิง
ทั้งแม่งฉลาม
อันนี้ห้อง NPC
ใช่ใช่ดีเจมังกี้
อาจจะเป็นโรคจิต
เดี๋ยว คอมกูเป็นอะไร
เป็นคอมไง
อยู่ดีๆอยู่ดีๆก็เป็นอยู่ดีๆสักพักมันขึ้น คอมแม่งเถื่อน
จะเป็นรถเลย
ที่ไม้จะหมดแล้ว
เดี๋ยวนะ ทำไมแมปมันมาอยู่ตรงจอกูเนี่ยเอาออกไงเนี่ย
เอาออกไม่ได้ มั้ง
ออกได้อะ
ไม่แมปมันขึ้น
เหรอ
กด ESC อ่ะแล้วมันจะมีบอกมันจะมีตรงรูปแมปอยู่
อ๋อนี่ไง ได้ละ
พี่อันนั้นไม่ใช่วอ
<laughs> ทำอะไรเนี่ย นี่ก็สนจังเลย ลงไปเคลียร์มอนข้างล่างลงไปเคลียร์มอนข้างล่างไป
โวยจิกดิโวย report
โคตรสนอ่ะ
เนี่ย ไปฆ่าตารามไปพี่
ขอรับ add อ่ะดีเจมังกี้คือใครวะ
อู้
สงสัยจะเป็น เมเตอร์อะไรอย่างงี้ <laughs>
วางผิดด้าน
ไฟโน
ถ้าบ้านกูระเบิดนะมึง นี่เขาทักมาแล้วเนี่ยนาย
ทักว่าอะไร
พี่มีไม้ปะ
ใครกินเฮียอะไรวะ
สนุกไหมพี่ทำจริง
เต้ย
ฮะ
มันทักมาบอกเล่นด้วยจิ
เล่นเกมอะไร
Terraria
หวยมาก
แน่ใจว่าฝรั่งบอกเล่นด้วยจี
ไอ้เฮียดูชื่อมันเหมือนฝรั่งนะดีเจมังกี้สัตว์เล่นด้วยจีอีดอก ไอสัตว์กูถ่ายอยู่มึงรู้เวลามึงดิ กูตบกิ้งเลยอีดีเจมังกี้ ถ้าเป็นแฟนคลับขอโทษด้วย เนี่ยแบบปั้นขุดลงไปข้างล่างเนี่ย
สักพักบอก เป็นแฟนคลับ
หัวมึงเท่มากเลย
โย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  นี่พี่เต้ยมีประโยชน์แล้ว หลังจากไร้ประโยชน์มานาน
เต้ยลองรับ add มาดิ
รับ add ใช่ไหม
เออ
แอด
มันใช่เรื่องไหมครับมาถ่าย ซนจังเลยเนี่ยวิ่ง
ติ๊ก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 เฮียวเฮียว
ติ๊ก ติ๊กติ๊กลองรับ add มันแล้วก็ทักไป มีอะไรเหรอ เงี้ย
อย่าพูดภาษาอังกฤษกับมันนะบอก what
ผมบอก
say what again say what again
เดี๋ยวนะเว้ย มันบอกว่ามันเห็นน่ะมันเห็นว่าเราเล่นอยู่อ่ะแล้วมันเลย add มาว่ามันไม่ใช่แฟนคลับกู
แล้วมันก็บอก say what again
กูจะไม่ตอบมันเพราะว่ามันไม่ใช่แฟนคลับกูโอเค โคตรซามจริงๆไม่ใช่แฟนคลับกูไม่ตอบอะไรงี้ จบ part หนึ่ง
Hello
จบ part หนึ่งยัง
Marco
จบ part หนึ่งยัง
ยังไม่อยากจบเลย
ไม่อยากจบเลยอยากจะซนต่อ
นี่ไงนายเราเล่น Terraria ด้วยดิ
<laughs> เอาเป็นว่าตอนนี้จะดีเป็นเสียงไกลเสียงกล้าไปก่อนแล้วตอนหลังค่อยไปคุยกับมัน
เออ
จะถามว่ามี Skype ไหมแล้วก็ลากมันเข้ามาคุยเอาเข้ามาเคลียร์ที่มึงคือใครวะ มันก็วางไปทั่วเลย เฮ้ยบัตรมูล
บัตรมูลกลับบ้านด่วนกลับบ้านด่วนบัตรมูลวันที่สองโอ้บ้า
ไอ้สัส คืออะไรวะ
บัตรมูลก็คือเป็นวันที่ซอมบี้โหดมาก
เฮ้ยระเบิดเคลียร์ดิ
ซอมบี้ ซอมบี้จะเคลียร์ประ
เจ้างั้นจริงเหรอ
ซอมบี้จะพังประตูในเวลาแป๊บเดียว
เฮ้ย
ไอ้บุตร
ขังขังปั้น
ไอ้เฮียว่ามึงจะทำรูปควยใช่ไหมเนี่ย เนี่ยคอควายมาเลยเนี่ย
<laughs> รู้ได้ไง
อย่าทำไอ้เหี้ยเสียม แล้วดูซอมบี้แม่งโดดโคตรสูงเลยสัส
สไปเดอร์แมน
ตาย
ไอ้เหี้ยซอมบี้หัวอะไรวะเนี่ยโคตรสวยเลย
ผมแอบแล้ว
ไม่กลัวเว้ยเรามีอังเคิลทีจอมป้องกันอยู่เว้ย
อังกันทีจอมระเบิด
เฮ้ยข้างหลังมึงเห็นมันปล่อยอยู่นั่นแหละไอ้สัส
ไอ้ผู้หญิงมาผู้หญิงมา เออบิน
กูแม่นนะจะบอกให้ เมื่อไหร่จะพ้นคืนนี้ก็
พี่มีดาวอะ ใครมีดาวดวงนึงขอหน่อย
มึงเอาจากกล่องมาใช่ไหม
ฮะ
ของกูทั้งนั้น
เปล่าเปล่าของผมมีอยู่แล้วสี่อัน
ของพี่มีอีก3 อันอ่ะ
ขออันนึง
เอาไปหมดเลย
สักอัน
เอาไปทำอะไรวะ
เอาไปทำสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า ทำก่อน มานาคิตตัน
อ๋อ พี่มีมานาที่หลอดเดียว
มีสองหลอดแล้ว
โคตรเหี้ยเอาของกูไปใช้นะ เฮ้ยแล้วมันโอ้โห เก้า
เฮ้ยเอาเอา โด
เก้า โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวใส่ ผมตบเข้าทีละหนึ่ง
เมื่อไร มันจะจบ นี่ตาเขียวที่โดนต่อยมาใช่ไหมเนี่ย
โอ้โอ้
เลือดมึงตั้ง400มึงกลัวอะไรวะ
โกมัน ไม่แม่นเลยวะ
อันนี้กล่องใส่แร่ใช่ไหม
ใส่ได้หมดอะ
เราต้องแยกกล่องใส่แร่ไว้
นี่ก็โยนมั่วเลย
นี่ดูกูโยนข้ามไปให้โดนเลยเอาไม่โดนโอ้โหตกใส่หัวตัวเอง
ไอ้ผมมีอันนี้ด้วยผมมีที่เป่า
เอาอะไรวะ
เดี๋ยว
มองกันยาเลยตอนนี้เก
ช่วยหน่อยช่วยด้วย
เฮ้ยดาว เฮ้ยตรงนี้เป็นที่ดักตาที่ดีมากเลยดูดิ
บอกแล้วมันคือเสากางเขน
โอ้โหโอ้โหดาวไปเอาดาวไปเอาดาวไป ว่าไงเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายตายไม่ตาย ตายซะตายซะ ช่วยด้วยช่วยด้วย กินเห็ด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 ช่วยเพิ่มพลัง
เมื่อไหร่มันจะหยุดบัตรเด็กนี่สักทีวะ
อยากรู้เหมือนกัน พี่ไว้พี่เต้ปาระเบิดไป
เลยตอนนี้กำลังสู่ระบบเงียบขรึมโดยการใช้จูบปลอมเสียบปากตัวเองไว้
วิ่งออกไปเก็บเงินแล้วก็วิ่งเข้าบ้าน
มีดาวห้าแล้วทำไง
ว่าเก็บมีดาว
โอเคตอนนี้
ผมโยนให้พี่หมดเลยอะแบ่งบ้างดิ
หยุด ไม่มีอ่ะไม่ได้เลย
แบ่งบ้างดิ เอ้าผมก็โยนแล้วนะ
พี่มี4 อันเอง
โอเคงั้นเดี๋ยวผมใช้ก่อน อ่ะพี่ไว้อยู่ในกล่องนะ
ตอนนี้วันที่3แล้ว เปิดไม่ได้ออกไปก่อนเลย
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาดาวกูไป
เรียบร้อย
โห
มานาเยอะแล้วทำอะไรได้ปืนที่ใช้มานายังไม่มี
ให้หมดใช้ให้หมดเลย
ปืนที่ใช้มานายังไม่มีจะใช้
แล้วเราวันนี้จบดีกว่านะ เดี๋ยวมันต่อครั้งหน้า
มันควรจะจบตั้งนานแล้ว
เต้ยปิดรายการดิ
จบรายการเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
มีอะไรจะให้มีอะไรจะบอกเขาไหม
มีดาวให้อ่ะ
มีอันนี้จะให้มีคำคำหนึ่งอยากจะให้
partner เราอะ
อยาก อ๋อก็อย่าลืมสนับสนุนเกมนี้นะครับเห็นมันลดอยู่ ตอนนี้ก็ราคาถูกมากเลย ราคาประมาณไม่เกิน300หรอก จริงๆเกมนี้ฝากไว้ด้วยกับ Physical Game Store นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ให้ดาวไป แถมท่าเต้นเซ็กซี่หนึ่งท่า
พาเต้นเซ็กซี่